สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะแล้ววันนี้โรเซ่มากับเกมใหม่ที่โรเซ่เล่นไปหลายรอบมากๆทุกคน คนที่ติดตามช่องโรเซ่สล็อตนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าโรเซ่มาซ้ำเกมนี้บ่อยมากจริงและวันนี้พิเศษกว่าทุกๆ ครั้งนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เปิดเกมมานะคะโรเซ่เนี่ยเอาใจใส่งบน้อยทุนน้อยตลอดเลย แต่วันนี้โรเซ่น่ะจัดทุน 5,000 บาทนะคะ เอาใจใส่ที่แบบ โรเซ่จ๋าเขาอยากจะแบบเพิ่มทุนซะหน่อยอ่ะปรับให้เขาหน่อยได้ปะจ๋าโอ้โหได้เลยดิของขนาดนี้โรเซ่จัดให้อย่างแน่นอนไม่มีปฏิเสธนะคะ อะไรก็ได้เคยอมเคยอมนะคะ <laughs> โอเค ทุน50เอ้ยทุน 5,000 เนี่ย bet เท่าไหร่ดีนะคะ ออกสตาร์ท บอกเลยว่าระดับนี้นะคะ มีแต่จัดหนักนะคะ <laughs> ออกสตาร์ทด้วยเดี๋ยวเป็นการลองก่อนนะคะ จริงๆจะออกสตาร์ทที่ 50 นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากลองเนี่ย ขอลองวาซานขอลองเชิงวันนี้ก่อนเลยกันนะคะ ที่อ่ะปรับ auto นะคะ ไปก่อน 30 หมุน เริ่ม bet ที่ 20 บาทนะคะเปิดเทอร์โบด้วยละกันจ้า อันนี้เป็นการเช็คเรตติ้งก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าเกมจริงจังนะ <laughs> คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดเนี่ยที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะ ดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะคะ มารอบแรก big win เลยนะคะ เป็นยกแรกที่แบบโอ้โห ดีมากนะ ถ้าเปิดมาขนาดนี้ มีแววนะคะ ได้ปรับ bet ขึ้นเร็วนี้แน่นอนนะคะโอ้โห สวยงามนะคะตามท้องเรื่อง โอ้โห น้องอ่ะเป็นเกมที่แบบเป็นชื่อวิญญาณที่อันลี้ลับใช่ปะ แต่น้องไม่เหมือนวิญญาณนะน้องแบบน่ารักมากปุกปิกเหลือเกิน โอ้ น้ำก็มาไฟต้องตามมาแล้วเปล่าเอาปิดเทอร์โบก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวดูไม่ทันไวมากเกมเนี้ย เอามีก้อนแพงแตกเรียบร้อยคูณ8 3,200 บาท เฮ้ย เฮ้ย เขาขนาดนี้กันแล้วเหรอ โอ้โห เฮ้ยทุกคนมันแบบว่า <laughs> เขาแบบเล่นตลกกับเราเซ่ปะเนี่ยแบบว่าครั้งแรกที่เล่นน่ะ เขาไม่ได้แตกดีขนาดนี้นะ หรือว่าเป็นที่ช่วงเวลาทุกคน ตอนนี้เล่นบ่าย 3นะทุกคนนะ บ่าย 3นิดนิด เฮ้ย โอ้โห เอาดิ free spin นี่แบบมาล่อหน้าล่อตาหลายรอบมากนะทุกคนนะแต่ยังไม่แตกสักที เข้าต้นเกมก็ไม่มีใครว่านะสาวแตกได้เลยนะคะ ไม่มีใครว่า เฮ้ย แอบเงียบไปแล้วนะ bet 20เดี๋ยวปรับหน่อยดีกว่านะคะ เราอย่ามาจ่ออยู่กับน้องนานเกินไป เอ้ย ขอ bet 50หน่อยดีกว่าสัก10ทีนะทุกคนนะ ลอง10หมุนแล้วก็รีบ รีบ up bet ทันทีนะคะ ไปแบบรีบว่า เรียกได้ว่าเป็นการไต่ bet แบบรวดเร็ว มา ขอไหลสวยๆสักทีเถอะ เฮ้ย เอาจริงปะเมื่อกี้คือแบบแอบเงียบไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ทุกคน <laughs> ยังไม่มีอะไรแตกเลย โอ้ยจะร้อง เออ เอาดิ เอามาดิครับโอ้มาดิครับ เฮ้ย ทุกคนขอโรเซ่ bet โอ้ เฮ้ยแต่ว่าเกมนี้โรเซ่ไม่ค่อยซื้อ feature นะคะเดี๋ยว ขอลองซื้อหน่อยดีกว่า ซื้อก็ยังเป็นบวกอยู่ทุกคนนะต้องระวังนะทุกคนนะ ซื้ออย่างมีสตินะคะ <laughs> มาจอดไม่จอด free spin แถวสุดท้ายแล้วเรียบร้อยมาดิ โหกว่าจะเข้าก็ลุ้นเอาแบบ นานเหมือนกันนะ โอ้โหยังไงเนี่ย จะคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวมาลุ้นเอารอบนี้แหละทุกคน <laughs> ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อไปเล่นตามโรเซ่กันได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนโรเซ่กลัวเพื่อนๆมองไม่เห็นนะคะก็เลยปักหมุดให้เป็นเมนแรกเลยนะคะ ไปเล่นตามกันได้จิ้มลิงก์ไปได้เลย โอ้โหสวยมากคูณ8นั้นแหละจ้า โอ้โหโอ้โหยังไง ขอช็อตไหลสวยๆได้ปะจ๊ะ เอามา ใจไม่ดีแล้วนะทุกคนนะ เดินทางมาครึ่งทางแล้วยังแบบว่า ยังเงียบๆอยู่เลยโอเคมาหน่อยเอ้ย80 บาทโอ้โห มาแต่ละทีคือแบบโอ้ย มาคูณ12 9,600เรียบร้อยโห กว่าตัวแพงจะเข้าทุกคน เกาหัวเลย super mega รอบนี้ 9,740 บาทมา ขอน้องไฟตัวนี้ได้มา เข้าหลายๆตัวให้พี่โรเซ่หน่อยได้ปะจ๊ะ โอ้ย โหไม่มาหรอ เงียบจังอ่ะ ก็คือเข้าดอกเดียวแล้วจบเลย 10,060 บาท ไม่เท่าไหร่อ่ะปรับ bet ดีกว่า ไปครับมาเลย110หมุนไปเลยครับ เฮ้ยทุกคน ทำไมอยู่ดีก็เงียบไปเลยอ่ะ ได้หรอแบบเนี้ย คือ bet 100ก็จะไม่เข้ากันเลยใช่ปะ จริงปะเนี่ย แกอย่าบอกว่า free game จริงปะเนี่ย คือ จะจอดไม่จอดโอ้โหเธอ มาหลอกให้ดีใจเล่นแล้วก็แบบโอ้โห เงียบฉี่ไปเลยเอาดิยังไงโอ้โห จังหวะนี้ ค้างเติบไปเรียบร้อยเอามาหูหยดน้ำตา อุ้ยอุ้ยเพลง 4E ป้าเพลงเนี้ย หยดน้ำตา ช้าๆลงหน่อยโอ้โห super mega 10,000โอ้โหมัวแต่ร้องเพลงลืมดูเลยแตะเท่าไหร่เมื่อกี้โหดีใจทีหลังไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะดีเลยนิดหน่อย <laughs> มาคูณ2 520 บาทหุยทุกคน bet 100แล้วเมื่อไหร่ตอนสุดท้ายอะมา เพิ่งจะมาแตกตอนช็อตสุดท้าย6,600อย่างงั้น อย่างนั้นแหละ 8,700 ปรับ bet สิคะจะไปรออะไร ใครมันจะ bet 200ทุกคน bet 4สิครับโดดข้ามแบบว่า ไม่ใยดี <laughs> 33,000ขนาดนี้ใครจะไปโห bet 200บ้าบอ เอ้ยนี่แหละวายสวยมากจังหวะ มันต้องไหลมันต้องได้มันต้องโดน โอ้โหโคตรสวยเอาดิ เธอจ๋า เข้ามาเลยขอให้ปัวให้ปังก็พอเฮ้ยทุกคน ตอนเปิดเกมมาคือแตกโหดมากเอ้าเดี๋ยวอย่าบอกโอ้โห เข้า free game อีกแล้วรอบนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวส่งท้าย free game แล้วเดี๋ยว bet ต่อนิดหน่อยแล้วพอเนาะทุกคนเนาะเราอย่าไปเล่นนานมากนะทุกคน <laughs> เกมเกมหนึ่งแป๊บๆแล้วก็หนี ไม่ไหวอย่าฝืนนะคะต่อให้ไหวก็อย่าฝืน <laughs> ทุกคนจริงๆนะ เราต้องรู้จัก พอไหม บอกคนอื่นไปกันแหละโรเซ่ก็แบบว่า จบเกมปุ๊บก็แบบพยายามกดต่อตลอดเลย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นบางทีก็ฟุกนะคะแตกท้ายเกมนะคะกดเล่นๆเนี่ย ใครที่อยากเล่นตามโรเซ่อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะตามกันมาเยอะๆเลยแล้วก็ส่วนใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โรเซ่กันด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้านล่างด้วยละกันกรุงกริงกรุงกริงเวลาโรเซ่อัปเดตคลิปน้องจะได้แจ้งเตือนนะจ๊ะ โอ้นี่คือตัวแพงป้า 48,000 เรียบร้อยโอ้โห น้องไฟที่โรเซ่ขอตั้งแต่ต้นเกมน้องเข้าจนได้ทุกคนเอ๋ยเรียบร้อยไม่ธรรมดานะคะ super mega รอบนี้ 95,000 โอ้โหทุกคนโคตรโหดอีก2หมุนขอปูวงปังหน่อยได้ไหมจ๊ะ มา เฮ้ย โหดมาก 96,480 บาท มาใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่กันด้วยเด้อมาเดี๋ยวจะไปกันแล้วเอาไหลเอาปล่อยไหลช็อตนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปแล้วโอ้โห เธอจ๋าคูณ18 23,000สวยมากโอ้โหทุกคนวันนี้ bet 400โคตรมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาที่แบบว่าไม่ธรรมดาที่แหละ แล้วสุดอะไรสุดวันนี้ทุน 5,000 โคตรปัวโคตรปังโอเคครับจะเจอกันใหม่ในเกมถัดไปแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ